กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Dark Flash เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ quest สุดท้ายที่ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนะครับ คือ มันเพิ่งเสร็จเมื่อคืนเลยนี่ อย่างที่คนทุกคนเห็นนะครับ ก็จะเป็น ถุงมือนะครับ ถุงมือเอ่อ Brass มันอ่านถูก ผมอ่านถูกไหมอันนี้ไม่รู้นะ โอ้ไม่ไปโอมเฮลนะ เดี๋ยวเอาออกนะ มัน มืดไปนะ โอเค ชื่อถุงมือว่า Brass Tri Gauntlet นะครับ จะเป็นถุงมือที่ทุกๆเอ่อเขาจะเปลี่ยนโบนัสโลนะ จากโบนัสโลสองเป็นสามนะ แล้วก็ลดลงจากสิบเป็นห้านะ stat เนี่ยก็ตามนี้เลย quest สุดท้ายคือเมื่อคืนเนี่ยแบบผมจะเล่าให้ฟังคือแบบเมื่อคืน ตอน ตีสาม นะครับ ผม ยังไม่นอนนะตอนนั้นเมื่อคืนนั่งตัดคลิปอยู่ ไอคลิปที่ลงเมื่อเช้าอ่ะ นี่ออกมาครับโพไซดอนนะ ออกมาโง่ๆเลย แบบตกใจชิบหายเลยนะครับคนดู แล้ว quest ผมก็เลยเสร็จแล้วผมก็ไปส่งที่ เอ็น พี ซี นะ คือที่ผมรีบทำแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมาสามอาทิตย์ก็เพราะอันนี้แหละครับ ก็ งอมครับ กว่ามันจะออกนะ แล้วผมก็ส่ง quest ไปนะครับ ก็จะได้ถุงมือนี้มานะ แล้วก็เมื่อตอนเช้าของเมื่อวานที่เปิด macro เก็บ ยาไว้ก็ได้ นี่ครับ เซลเลอร์นะครับ ได้เซลเลอร์มานะ ก็ สวยแล้วครับ แล้วเราใส่เป็นอันนี้นะ โอเค ประมาณนี้ มันไม่รกเกินไป ก็จะแอคถุงมือได้นิดหนึ่ง ก็จะเป็นถุงมือแบบนี้นะครับ แล้วก็ อีกประมาณ อีกประมาณ เอ่อ หก ห้า หก ห้า สี่ห้าวันประมาณนั้น อีกประมาณ สี่ห้าวัน จะมีคลิปเปิด Heavenly Potion สิบ ขวดให้ดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ฟาร์มวอยคอยอยู่นะ เผื่อจะได้เปิดพร้อม Heavenly Potion นะ หรือว่าผมจะดองพร้อม Heavenly Potion ดี เอ้ย ผมดองพร้อม Oblivion Potion ดี ก็ไม่รู้นะครับ ก็ตอนนี้ก็รอไปนะ รอบที่แล้วโคตรเจ็บอ่ะ เจ็บใจจัดเลยแบบได้ Hyper One กับ ซุดแล้วก็ เอ่อ Galaxy นะ โอเค เออแล้วก็เออเผื่อมีใครสนใจซื้อเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ชุดไว้ให้นะ ลิงก์แต่ละชุดนะ หรือมันเรียกว่าอะไรดี U ยู ไอ ปะ มันเป็นเลขของเสื้อกับกางเกงนะครับเป็นชุดของผมนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ไปซื้อมาใส่กันได้นะครับ สนับสนุนนะครับ แบบ <laughs> สนับสนุนจะได้เอา Robux มาซื้อไปใน map หน่อยนะ ก็แล้วก็มีฝากแฟนเพจด้วยนะครับ แฟนเพจ Dark Flash นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ โอเคนะครับ ไปสอบถามได้ครับ เผื่อมีใครอยากใช้บริการ Adaptive Tip นะครับ เดี๋ยว ก็ถ้ามีใครจ้างมาก็จะทำให้ดูใน stream เลยนะครับ แบบเปิดตอน stream ก็จะนี้นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะ stream ตอนประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวลงคลิปนี้ห้าโมงนะ ต้องรีบตัดละ ตอนนี้คลิปก็ยังไม่ยาวมากเท่าไหร่นะครับ ก็ ผมก็จะต้องนั่ง เอ เอฟ เค ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะ เอ้ย อะไรอะ อะไรออก เป็น อุ้ย อุ้ย แอสทอลปะ ผมว่า แอสทอลชัวร์เลย เฮ้ย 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 คนดู เฮ้ย เดี๋ยวขอโทษนะครับ ถ้าเสียงดังกันไปนะ ไอ้เหี้ย คนดู ไม่ได้เตรียมกันไว้นะครับ แบบ คืออยู่ๆมันก็มาเลยนะ หกสิบล้านครั้งแรก โลไปล้านสามแสน นะ ล้านสามแสนนะ โอ้โห เดี๋ยวผมขอปิดเพลงนะครับ เพราะว่าเพลงอาจจะโดนลิขสิทธิ์นะ โอเคนะ ประมาณนี้ คนดู เมื่อกี้คนดูก็เห็นใช่ไหม อยู่ๆมันมาเลย <laughs> Twilight Iridescent Memory นะครับ อะไรออกอีกอะ Starfish Star Rider นะ <laughs> อยู่ๆมันก็มานะครับ เอ้ย ใกล้คำว่าร้อยล้านไปทุกก้าวแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าคุ้มมาก คุ้มค่าที่มานั่งเปิดนะ เออ ก็ได้ขิงถุงมือคนดูนะครับ แล้วก็เป็นใบเป็นบอกว่าคนสุดท้ายมันได้อะไรนะ ก็คนดูอาจจะดูช่องฝรั่ง แล้วก็ช่องคนไทยที่เขาทำก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ แต่แบบอันเนี้ยโคตรตกใจแบบ Twilight Iridescent นะครับ Memory นะ เชี่ย โคตรเวอร์นะ เอ่อ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับ ก็มีจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ description นะครับ True Money Wallet นะ โอนกันมาได้ครับ สนับสนับสนุนค่ากาแฟนะแบบนอนดึกนะครับ ไม่ค่อยได้นอนนะ ก็จะ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ ก็ คลิปก็ยังยาวไม่พอนะ ก็ไปผ่านไปประมาณ ห้าหกนาทีแล้วนะ ก็ ก็ถือว่าตกใจมากนะ แบบอยู่ๆมันก็ออกนะ แบบเนี่ยออกมาตรงนี้เนี่ยคุณดู ผมก็คงไม่มีอะไรมากนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ แต่ก็จะเปิด เอฟ เค ไปอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อให้คลิปมันยาวถึงนะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ตอนเย็นก็มีสตรีมประมาณห้าโมงครึ่งนะ อาจจะเลทนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคนะครับ ป่าเดี๋ยวเราก็จะ เอ เอฟ เค ไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไปเลยนะ หลังจากนี้ก็จะไม่มีการพากย์แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบเปิดเบื้อง ตอนสุ่มให้ดูเฉยๆนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีไม่ว่ามาสจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาครับ เพราะว่า ลาไปก่อนครับ ก๊อปช่องหนึ่งมาใช่ไหมอืม ไม่ก๊อปหรอก หยอก ก็น่าจะเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเป็นเท่านี้ครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย โอเคนะ อีกประมาณ สี่ห้า วัน มาแน่ เฮเวอรี่ ห้าขวด เจอกันครับ คนดู เดี๋ยวเอาอันนี้เป็นปกแล้วกัน